เห็ดแดงใหญ่วันฝนตกพี่น้อง หากฝนมาเก็บด้วยจ้ะนี่ <laughs> เห็ดแดง แดงจ้ะ นี่มาแล้วในตะกร้าน้อยหนึ่ง มันกำลังออกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ถืกน้ำฝน กับบานอาญะใส่กันเลยจ้ะ เป็นน้ำฝน มืดแน่เด้อจ้ะ ฝนตก เข้ามาในป่าแห่งมืด ฝนเพิ่นตก ดอกก็อัวน้ำหมดแล้วจ้ะ ฝนตกเบิดคืน ฝนตกทั้งคืนจ้ะ โอ้ย เปียกเบิดแล้วละกล้องก็ได้ อ้าว ผู้ขาย่างเหยียบหัวเห็ด หมุนอ้ายะ พี่น้องเอ๋ย นี่เป็นน้อยๆ ดำๆ ใส่กันซะละ มันมองไม่เห็นเนาะ ขอโทษขออภัย เกิดมาหัวน้อยๆ โผล่ๆ ก็แนมบ่เห็นเลยจ้ะ โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกนี้ดอกใหญ่ ความสวยพี่น้อง ฝนตกคนบ่เข้ามา พอดีบ้านอยู่ไกลก็เลยพอได้มานะจ๊ะ หาเก็บไปแกงเช้าเนาะ แกงตอนเช้า กำลังออก อย่างสวยงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเห็ดนำกันพี่น้องฝนตก ใส่เสื้อกันฝนมาพร้อม โอ้ย จ้ะ เห็ดแดงแซ่บเด้อจ้ะตัวนี้ สุดยอดเลยจ้ะ ส่ำเห็ดย่างเลยจ้ะนี่ ความแซ่บของเพิ่นนี่ แซ่บเอาไปนึ่งใส่ปลาแห้งแซ่บ ตำแจ่ว โอ้ ออกมา หิวข้าวเช้าเด้ ท่านได้กินข้าวเด้อจะออกมานี่ ย่างเร็วแน่เด้อจ้ะ เพราะว่า ฝนตกก็ฟ้าวเนาะ ฟ้าวนำฝนก็ปานนั้น ฟ้าวนำฝนฟ้าวไทย อันนั้น ก้มหลายก็ปวดหลังพี่น้องเอ้ย ปวดหลังย้อนหยัง ย้อน <coughs> ไปยกเต็นท์นำเขา โอ้ ปวดหลังจนว่า นอนบ่ได้มาสองมื้อ นอนพลิกไปพลิกมาอยู่ปวดหลังแฮงจ้ะ ขออภัยเด้อจ้ะ กล้องก็ส่ายไปส่ายมา ส่ายนำเห็ด ฝนก็ตกตกฟ้าวฟ้าว อ๋อ พี่น้อง เก็บผู้เดียวอย่างม่วนเลยจ้ะ ยังทันมีคนมาจุบเจือ บุญวาสนาของเรา ถ่ายไปถ่ายไปยาวไปยาวไปเลยเด้อจ้ะ อ๋อ ตั้งแต่เมื่อวานนะ คนก็มาเหยียบแล้วนะ มันยังดอกหน่อยเนาะเมื่อวานนะ โอ้ย เสื้อกันฝนก็บังตาพะโล อันนี้ถอดเสื้อกันฝนอยู่พี่น้องเอ้ย เด้อ เก็บเห็ดนำกันมื้อฝนตก รินริน ฝนตกรินรินบาด ดอกน้อยๆก็เอาเด้อจ้ะ เอาบ่เอา คนอื่นมาทีหลังเขาก็เอาคือเก่าจ้ะ ต้องไปเสียดายดอกค่ะ ปีหน้าเพิ่นก็เกิดใหม่อีก <laughs> มันก็กินได้อยู่ค่ะ น้อยซ้ำนี่ บ่แม่นว่าน้อยจนกินบ่ได้ เอาเท่าที่กินได้ กล้องก็เปียกเบิดละเนาะค่ะ คุ้มบ่น้อกับค่ากล้องนี่ คุ้มไหม คุ้มไหม โอ้ย ฝนตกปานนี้ก็มียุงอยู่บ่จ้ะ นี่ยังเปิดใหม่ เก็บเห็ดแดงนำกันเด้อจ้ะ ในวันฝนตก แดงใหญ่ แดงใหญ่ แต่ซุ่มนี่เป็นดอกน้อยจ้ะ โอ้ย นี่เปื้อนเบิดละพี่น้อง ดอกน้อย กำลังโผล่จ้ะ คันยามเพิ่นแห้งแห้งๆ นี่ โอ้ย คนเคลียร์หลับขาบจ้ะ ไม่ต้องห่วง บ่อึดคนมาเคลียร์ แต่วันนี้ฝนตก คนยังไม่มา ยังบ่พ้อ หยิบไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> เดี๋ยวจะว่าบ่เตือนเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเพิ่นก็มีทั้งกินได้กินบ่ได้ เบิ่งให้ดีก่อนสิเก็บ ก่อนสิล้าง อาหารรับประทานก็เบิ่งให้ดีซะก่อนจ้ะ นี่เห็ดไข่เด้อจ้ะ เห็ดไข่เขียวแน่ แนมเห็นอยู่เป็นดอกหนึ่ง มาสอดอยู่พี้ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดไข่เขียวนะคะ เสียงรถมา คนมาแล้วพี่น้องเอ๋ย เขาจะมาแย่งเราแล้วทีนี้ แค่นี้ได้เก็บไปแน่แล้วนะจ๊ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย ก็ได้พอได้แกงกว่าเขาอยู่จ้ะ เอามาทีหลังเขาก็สิเคลียร์แตกแตนแล้วนะบ้าน